โคตรเค็มเลย
ก็เพราะเขาใส่น้ำปลาเยอะไง
เฮ้ยโมเคยสงสัยปะว่าน้ำปลาเนี่ยทำมาจากอะไรแล้วทำไมมันถึงเค็มวะ
น้ำปลาเนี่ยนะมันทำมาจากปลาเว้ย
อืม อืม
กับเกลือมันเอามาหมักกัน
อืม เอามาหมักอืม
อืม <laughs> มันเอามาหมักกันเว้ยแล้วมันก็
อืม
เหมือนคล้ายๆว่าดองอย่างนั้นน่ะนั่นแหละประมาณนั้นน่ะประมาณสัก12 เดือนเว้ยแล้วเขาถึงเอามาแบบ
อืม
เออกรองแล้วมันก็กลายเป็นน้ำปลาออกมา
น้ำปลา อ๋ออย่างนี้นี่เองกูเพิ่งรู้วันนี้แหละวันๆกูนั่งกินแต่มาม่า
เออ ถึงว่าไม่ค่อยฉลาด ต้องหัดอ่านหนังสือบ้างนะมึงอ่ะ
อืมเดี๋ยวได้เดี๋ยวกูไปอ่าน
อืม
เฮ้ยเราน้ำปลาที่มึงพูดมาเมื่อกี้มันส่วนใหญ่เนี่ยทำมาจากปลาอะไรวะ
น้ำปลาเหรอ
อืม
ก็มีที่อ่านในหนังสือเขาก็บอกว่ามีแต่ปลากระตักกับปลา
อืม
ไส้ตันเว้ยเออสองอย่างเนี้ยส่วนใหญ่นะที่เห็นมาแต่ว่าน้ำปลามันก็ทำมาจากอย่างอื่นได้นะเว้ยอย่างกุ้งปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ๋อ
เออน้ำปลาแม่งแบ่งเป็นหลายประเภทนะเว้ยโอ้ดูมีความรู้ไหม
อืม
เออขอบคุณมากแล้วน้ำปลาเว้ยชนิดแรกนะมันก็มีน้ำปลาแท้เว้ยก็คือแบบว่าทำมาจากปลาเนี่ยแหละปลาเออปลาไปหมักอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าน้ำปลาผสมเว้ยมันก็คือ
อืม น้ำหน่อยน้ำ
น้ำปลาผสมเนี่ยทำมาจากเอาน้ำปลาแท้ผสมกับ น้ำปลาที่ทำมาจากสัตว์อื่นๆด้วยเว้ยเออ
อ๋องี้นี่เอง
แล้วก็มันจะมีอีกชนิดหนึ่งก็คือ น้ำปลาที่ทำมาจากสัตว์อื่นๆเลยก็คือจากกุ้งจากปลาหมึกจากอะไรอย่างเงี้ยจาก
อ๋อเฮ้ยแล้วน้ำปลาที่เรากินอยู่ทุกวันเนี่ยมัน ปลอดภัยหรือเปล่าวะเราควรจะเลือกซื้อยี่ห้อไหนดีวะที่แบบที่ปลอดภัยกับเราอ่ะ
นี่ถามเล่นๆหรือไม่รู้จริงๆเนี่ย
ไม่ค่อยรู้อ่ะประมาณก็นั่งกินแต่มาม่าเนี่ยแหละ
นี่เขาดูที่ฉลากเว้ยเห็นเปล่าฉลากส่วนใหญ่ขวดที่เขาขายตามอย่างเงี้ยเขาก็จะมีฉลากอยู่เว้ยมันก็ต้องมีไอ้ที่รับประกันคุณภาพอย่างมอกเว้ยรู้จักมอกไหม
อ๋อ อืม รู้จักรู้จักรู้จัก
เออรู้จักอย.ไหมเคยได้ยินไหม
เคย
เออนั่นแหละมันจะรับประกันอยู่เว้ยแล้วข้างขวดเขาจะมีเขียนอย่างน่ะเขาก็จะมีส่วนประกอบบอกเอออย่างในนี้เขาบอกแล้วก็มีอะไรบริษัทที่ผลิตสถานที่ที่ผลิตแล้วก็วันหมดอายุอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อื ม
การเลือกซื้อใช่ไหม
เออฮะ
เลือกซื้อเอาที่มันมีประโยชน์ที่มันปลอดภัยเออก็ดูที่อย่างเงี้ยแหละที่อย่างที่บอกอ่ะก็ดูที่อย.เออแล้วอย่างถ้าสมมติว่ามันปิดมันยังไม่ได้เปิดมาใช้ใช่ปะมันก็อยู่ได้ 3 ปีเว้ยน้ำปลา
อืม อืม อืม
왜 써 있는지 기억조차 안 나.
เนี่ยแต่ส่วนใหญ่ก็ดูวันที่ผลิตก็ดี
อ๋ออย่างนี้นี่เองอืมวันหลังก็ได้บอกคนใช้ให้ซื้ออย่างนี้
จะได้รู้ว่ามันหมดอายุหรือยัง มีด้วยเหรอ
นี่
ใช้ตัวเอง กินจนจะหมดอยู่แล้วจะยังจะใส่อีกนะรู้เข้าใจว่ามันมีประโยชน์เว้ยแต่ไม่ต้องใส่เยอะขนาดนั้น
무서워지는 걸 방금까지 웃고 있던
อ๋อ
มันเค็มเดี๋ยวเป็นโรคนะเว้ย
โรคอะไรวะ
โรคไตไงเอ้ยมันจริงๆมันมีประโยชน์แต่ว่ามันก็มีโทษเว้ยถ้าโบกินเยอะเกินไปเว้ยโบต้องกินแบบปริมาณที่พอเหมาะหน่อยเออมันรู้ว่ามันมีไอ้นี่เว้ยไอโอดีน
อ๋อ อื
มันมีวิตามิน
ม
B12 ถ้าโบกินในปริมาณที่พอเหมาะเว้ยมันก็จะทำให้
อืม
ป้องกันโรค โลหิต ชนิดเม็ดเลือดแดงโตเว้ยแต่ถ้ากินมากจะเป็นโรคไตอยากได้โรคไหนอะ
อ๋อ วันนั้นที่กูไปซื้อมาม่าใช่ปะ
อืม
แล้วกูแบบ เห็นน้ำปลาขวดใหญ่มากอะขวดละ5 บาทอะเออแต่เนี่ยขวดนิดเดียวอะตั้ง10
อืม
กว่าบาทเกือบ20 บาทแล้วแบบน้ำปลาอย่างนั้นมันคืออะไรยังไงวะปลอดภัยหรือเปล่า
มันมีเว้ยที่เขาแบบว่าปลอมไงเคยได้ยินนะ
อ๋อ
แต่ก็น้ำปลาปลอมเว้ยน้ำปลาปลอมมันมาจากมันเขาปลอมมาใช่ไหม
อ๋อเออ
เออเขา เอามาจากเกลือเว้ย
อ๋อ
เออแล้วเขาก็แต่งสีแต่งกลิ่นให้มันเหมือนเว้ยถ้าน้ำปลาแท้มันก็จะมีกลิ่นปลาไงแต่ถ้าน้ำปลาปลอมมันจะแต่งกลิ่นเรียนไง
อืม อ๋อ อ๋อ
เออมันมีแบบวิธีพิสูจน์อยู่เว้ย
อืม
อืม เออเดี๋ยวแล้วโบอยากรู้ป่ะว่ามันต่างกันยังไงเออ
ยากยากยาก
เดี๋ยวโมให้โบพิสูจน์ดีไหม
โอเคโอเคได้โอเคได้
เออดีมาก
โอเค
같은 소리 떠나버렸니 넌 저 멀리 희미해진
ค่ะวันนี้นะคะจะมาทดลองน้ำปลาปลอมกับน้ำปลาแท้เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ
이럴 때를 보면 나 어리기는 한가 봐.
ก่อนอื่นเลยนะคะน้ำปลาแท้เนี่ย
눈 앞 에 두 고도 어 찌
เวลาทดลองเนี่ย ใส่ลงไปในไฟใช่ปะคะก็จะได้กลิ่นคล้ายๆเหมือนคาวปลากลิ่นแบบน้ำทะเลนะคะปลาไหม้อะค่ะแต่ถ้าเป็นน้ำปลาปลอมนะคะก็จะไม่มีกลิ่นคาวค่ะจะเป็นแค่น้ำเฉยๆนะคะสำหรับน้ำปลาแท้นะคะถ้าเรา ทดลองเผาไฟดูเนี่ยก็จะมีกลิ่นของคาวปลานะคะ
몰라. 어떻게들 사랑을 시작하고 있는지 사랑하는 사람들 말해줘요.
จางๆเลยค่ะกลิ่นปลาไหม้ค่ะนี่คือน้ำปลาแท้จะเป็นอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเป็นน้ำปลาปลอม
언젠가 그녀 손을 잡아볼 날 올까요? 감은 두 눈 위에 키스하는 날 도와줄까요? Hello, 나름대로 용기를 냈어요.
ถ้าเป็นน้ำปลาปลอมเนี่ยก็จะไม่ได้กลิ่นอะไรนะคะ ได้กลิ่นแค่เค็มๆนะคะ นี่คือการทดลองความแตกต่างระหว่างน้ำปลาแท้กับน้ำปลาปลอมค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ จะทดลองน้ำปลาโดยการกรองผ่านผ้านะคะ ถ้าเป็นน้ำปลาแท้เนี่ยน้ำปลานะคะ จะเป็นสีเหมือนเดิมค่ะ
잠시 얘기할래요.
แต่ถ้าเป็นน้ำปลาปลอมนะคะ
내가 좀 서툴지 몰라도 Who knows 어쩜 우린 잘 될지도 몰라.
ขั้นตอนที่3นะคะ คือทิ้งไว้สักครู่หนึ่งค่ะ ถ้าไม่มีตะกอนเนี่ยจะเป็นน้ำปลาแท้นะคะ แต่ถ้ามีการตกตะกอนเนี่ยจะเป็นน้ำปลาปลอมค่ะ
내가 다가서야
Gotta keep it. Gotta keep it close. It feels so right. Gotta keep it close. It feels so right.
ตามยี่ห้อ
อ๋อเลือกจากยี่ห้อ
ใช่
ค่ะแล้วราคานี้มันแพงกว่ายี่ห้ออื่นหรือเปล่าคะ
ขวดเล็กเนี่ยก็18 บาทแต่ถ้าเป็นขวดใหญ่ก็22 บาทถึง25 บาท
อืม
But you I write a symphony.
ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูใช่ไหมคะ
ใช่ก็ดูยี่ห้ออยู่ไม่ได้ดูเลยดูแค่ที่ยี่ห้อ
อ๋อยี่ห้อพอยี่ห้อโอเคก็
ใช่ใช่ใช่
I tell the violin.
ก็ไม่ซื้อต่อ
ก็คงไม่เรียกร้องอะไรใช่ไหม
ใช่เขาเรียกร้องเราก็เรียกร้องอะไรไม่ได้
Time to sink or swim, watch 'em play for ya. For you I'd be, whoa, whoa, running 1,000 miles just get you where you.
ใช่ครับ
To my heart, I don't need a whole lot. Come on.
ก็ถ้าคุณภาพดีมันก็จะแพงกว่านิดหน่อยในราวไม่เท่าไรเราก็สมควรซื้อเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ชื่อแบรนด์ดังมากและมีวัตถุดิบที่ถูกหลักอนามัย
ค่ะ ค่ะ
เราก็ควรซื้อมาบริโภคครับ
ค่ะ
You admit I
ไหมคะฉลากที่อยู่ด้านข้าง
ดูครับ ดูด้านข้างว่าหมดอายุเมื่อไหร่แล้วว่ามีวัตถุดิบที่เขาปรุงแต่งเป็นยังไงรสชาติยังไงแล้วเราก็มาควรบริโภคดูแล้วก็เราก็จินตนาการว่ารสนี้เออถูกนะใช่อย่างเงี้ย
คือคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
Give you the world.
ถ้าเราไปซื้อก่อนเราควรดูก่อนให้ถี่ถ้วนก่อนใช่ไหมเมื่ออย่างเราจะไปหยิบสินค้าในร้านเนี่ยเราต้องดูแล้วว่าหมดอายุเดือนไหนวันที่เท่าไรและดูว่าคุณภาพมันมีอะไรบ้างเราก็ต้องมองพิจารณาก่อนที่จะซื้อมาถ้าเราซื้อมาแล้วถ้าเกิดมีปัญหาก็คือว่าผิดตัวที่ตัวเราเอง
ค่ะ อ๋อ
ไม่ละเอียด
ค่ะค่ะ
No, I won't be the first one giving you all this attention. Baby, listen. I just need somebody to love. I don't need too much, just somebody to love.